สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันในคลิปเกียร์นะครับ มีหลายคนถามเข้ามานะครับว่า Ranger เนี่ยควรจะเน้นใส่พลังชีวิตหรือว่าลดแร่ดีนะครับ อะไรจะดีกว่ากันนะ มาดูพื้นฐานการใส่เกียร์ให้ Ranger ยืนได้นานขึ้นก่อนนะครับ อันดับหนึ่งนี่ควรจะเป็นพลังชีวิตนะ เพราะว่าพลังชีวิตเนี่ยเดี๋ยวนี้ตัวใหม่ๆเนี่ยค่าเดิมมันสูงนะ ใส่เกียร์เติมพลังชีวิตให้มันก่อนนะ มันก็จะยืนได้นานขึ้นแต่พลังชีวิตเนี่ยเยอะอย่างเดียวไม่พอนะครับ ควรจะมีหลบแล้วก็ต้านนะอ่าพลังชีวิตตามด้วยหลบ skill ก่อนครับ เพราะว่าหลบ skill นี่คือไม่โดนเลยนะครับ Ranger บางตัวเนี่ยมันหลบเก่งมากๆอ่ะเจอตัวที่อ่าชนะทางธาตุมันเนี่ยมันก็ยังหลบเก่งอยู่ ตัวพวกนี้เนี่ยมันจะยืนได้นานนะอ่าหลบ skill นี่สำคัญรองจากพลังชีวิตนะครับ สุดท้ายเป็นต้าน skill อ่ะต้าน skill นี่เป็นการหักล้าง damage นะครับ ฉะนั้นเนี่ยควรจะมีพลังชีวิตก่อนอ่ะต้าน skill ก็จะมีเอาไว้หักล้างครับ ซึ่งหลบ skill กับต้าน skill เนี่ยนับค่าสูงสุดที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้อ้างอิงจากอ่าศัตรูนะครับในเซตหลักระดับยากนะครับที่มีค่าหลบ skill ต้าน skill เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็จะหลบต้านนะครับยิกยิกเลยทีเดียวครับ มันก็จะตายค่อนข้างยากนะ อ่าซึ่งถ้าเกิดเราเลือกค่าพลังชีวิตกับลดแร่ อันนี้ผมเน้นสองค่านี้ก่อนนะ เพราะว่ามีคนถามมาเยอะนะครับ จาก option ที่สี่ของเกียร์เจ็ดดาว อันนี้จะสบายๆเลยนะ ถ้ามีเกียร์เจ็ดดาวเนี่ย เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราอาจจะไม่สูญเสียความถึกของ Ranger นะ ก็คือพลังชีวิตหลบ skill ต้าน skill นั่นเองนะ อ่า ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาทดสอบให้ดูกันนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้ใส่นะครับค่าลดแร่เนี่ยจาก option เกียร์สี่ เจ็ดดาวด้วยนะ เออ option สี่เกียร์เจ็ดดาวนี่คือส่วนใหญ่ก็จะแบบถามกันเยอะแหละว่าจะพลังชีวิตดีหรือว่าลดแร่ดีนะครับ ถ้าเลือกเป็นพลังชีวิตเนี่ย Ranger จะยืนได้นานขึ้นอ่ะยิ่งทีมเราเนี่ยมีอ่า skill เกราะเลือดครับ heal เลือดนะ เวลาเจอตัวที่อ่าเราชนะทางธาตุเขาหรือเสมอทางธาตุกันเนี่ยยืนนานบอกเลยนะครับใช้พลังชีวิตเนี่ยแต่ถ้าเกิดเจอแพ้ธาตุอันนี้ก็ตายได้อยู่นะ พลังชีวิตเยอะแค่ไหนเนี่ยบางทีโดนตีมาเนี่ยทีสองทีสามที อันนี้ก็ตายได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดทีมเราเลือกพลังชีวิตหมดเลย ไม่มีลดแร่เลยนะครับ ก็อาจจะมีปัญหานะสำหรับคนที่อ่าเวลยังไม่สูงการอัปเกรดยังไม่สูงเนี่ยมันจะทำให้เราปล่อยตัวได้แบบช้าลงอ่ะปล่อยทีแบบสามตัวสี่ตัวกว่าจะครบทีมเนี่ยมันก็แบบว่าบางทีอาจจะเสียเปรียบเขาอยู่ก็ได้นะครับ ซึ่งการใส่เกียร์ลดแร่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยปล่อยตัวทีมนะครับ บางทีปล่อยแบบห้าตัวปล่อยทีมสองได้เลยเนี่ยได้สบายขึ้นอ่ะก็จะทำให้ปล่อยตัวอื่นๆเนี่ยได้เยอะมากขึ้น พอเพื่อนออกมาช่วยกันเยอะๆเนี่ยก็ damage ช่วยกัน buff ช่วยกันป่วนช่วยกันอ่า combo ความสามารถช่วยกันนะครับ ซึ่งถ้าจะเน้นลดแร่เนี่ยทีมเราต้องมีตัว max หลายตัวอยู่เหมือนกันนะ อย่างน้อยต้อง สี่ห้า ตัวนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยแร่เหลือใช่ไหมแต่ว่า Ranger cooldown ไม่ทันเนี่ยอันนี้ก็ปล่อยตัวไม่ได้นะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมาทางลดแร่เนี่ยต้องมีตัว max สักนิดหนึ่งนะครับลีกสูงๆบอกเลยครับ เน้นลดแร่กันยิกๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาทดสอบให้ดูนะ เพราะว่าเกียร์หลายจุดของผมเนี่ยไม่ได้มาจาก option เกียร์เจ็ดดาวนะครับ อ่าเมลิโอดัสนะครับอันนี้เลือก option เป็นลดแร่นะครับแล้วก็ combo วันนี้ทุกตัวของผมเนี่ยจะเป็น combo ลดแร่นะก็คือลดแร่สองจุดนะครับ super combo จะเป็นสามจุดสูงสุดได้แค่นี้เพราะว่าเกียร์อาวุธเนี่ยยังไม่มีเกียร์ชิ้นไหนยังไม่มี option อันไหนเนี่ยที่สามารถเลือกเป็นลดแร่ได้นะครับในส่วนของเกียร์อาวุธนะ อ่าซากุระก็เหมือนกันนะครับรองเท้าปีกเมฆครับกับเกียร์เรดาร์นะครับนี่เลือก option ลดแร่นะครับสองจุดนะอ่าอาริสติกินะครับเป็นชุดฮาโลวีนอ่าเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปต่างหากนะฮาโลวีนนะครับอ่าแล้วอันนี้เป็นเกียร์ฟรีนะจากอีวานเกเลียนครับลดแร่นิดๆหน่อยๆนะครับริมูรุนะครับอ่าถอดเกียร์รองเท้าออกไปเลยเพื่อที่จะทดสอบให้ดูว่าเนี่ยเรามาเน้นลดแร่นะครับอันนี้สองจุดนะ อ่าตัวนี้ก็สองจุดนะครับเจมม่วงนะครับชุดฮาโลวีนกับกระดิ่งคริสต์มาสสองอย่างนี้คนถามเยอะมากเดี๋ยวค่อยแยกทำเป็นคลิปนะอันนี้ก็ชุดฮาโลวีนกับกระดิ่งคริสต์มาสนะครับอันนี้เหมือนกันเลยนะครับ อ่าตัวนี้เป็นรองเท้ากับเกียร์อีวานเกเลียน Ranger นี่จะ เปราะบางนิดๆนะ อ่าส่วนนี้เป็น option พลังชีวิตเพราะว่าเป็น combo ในชิ้นเดียวอยู่แล้วนะครับในพวงกุญแจบราวนะครับอ่าอันนี้ก็ลดแร่นะครับอันนี้ก็ลดแร่นะครับฉะนั้นเนี่ยผมใส่สองจุดทุกตัวเดี๋ยวมาดูกันครับว่าความถึกหลายตัวจะหายไปนะแต่ว่าก็จะชดเชยโดยการแร่น้อยนะครับทีมผมก็จะปล่อยตัวได้ดีขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวสอนการคำนวณนิดนึงนะ พื้นฐานก่อนนะครับวิธีการคำนวณนะครับค่า ลดแร่นะครับมันจะคำนวณแบบนี้อ่าผมเอาที่เมลิโอดัสก่อน สิบเจ็ดจุดหก เปอร์นะครับบวกด้วยชิ้นนี้นะครับ ยี่สิบหกจุดสี่ เปอร์นะครับแล้วก็ค่าสมบัติอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะมันจะมีจุดทศนิยมเล็กๆนะครับตีค่าสมบัติไปเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ต้องเก็บสมบัติให้ครบก่อนนะครับ ดัตเนี่ยของผมเนี่ยลดแร่รวมจะเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะไปหักจากตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามศูนย์เดี๋ยวพอเล่นจริงเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปดอ่ะประมาณนี้ ตัวเลขจะแบบขาดไปเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่ะดัตห้าร้อยเจ็ดสิบแปดนะส่วนซากุระนะครับ สามสิบหกจุดหกอ่ะผมกดเครื่องคิดเลขนะบวก สิบเจ็ดจุดหก แล้วก็บวกเอ่อสมบัตินะครับเก้าเปอร์เป็น หกสิบสามจุดสอง เปอร์นะครับ หักออกจากหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะก็จะเหลือประมาณสามร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่ะเดี๋ยวผมไปเล่น stat หลักให้ดูดีกว่า อ่าดัตประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าประมาณนี้นะครับซากุระนี่ประมาณสามร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู นะ อ่าว่าแร่ของทีมผมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง อ่านี่ดัตห้าร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับซากุระสามร้อยเก้าสิบห้าอ่ะอย่างที่บอกมาจะขาดเล็กๆน้อยๆดูนะครับริมูรุนี่มีของประจำเดือนอีกนะสองร้อยสามสิบเลยนะครับอันนี้คือใส่สองจุดทุกตัวนะ นี่ Ranger ก็จะ ใช้แร่น้อยหน่อย อ่ะเพียงแต่ว่าค่าเกียร์ของผมเนี่ยลดแร่มันก็นิดๆหน่อยๆนะ อ่าประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูนะครับในส่วนของหลบ skill ต้าน skill นิดนึง พลังชีวิตนี่ไม่ต้องเท่าไหร่ดูหลบ skill ต้าน skill นะครับว่าแต่ละตัวจะประมาณไหนนะครับดัตนะครับหลบแปดสิบเก้าอ่ะรับได้ต้าน skill แปดสิบโอเครับได้นะครับ ซากุระนะครับหลบแปดสิบต้านเจ็ดสิบเอ็ดอ่ะพอรับได้อยู่เหมือนกัน ริมูรุนะครับหลบห้าสิบอันนี้ไม่ค่อยดีแล้วไปหนักต้านโอ้โหต้านเยอะไปหน่อยอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ อาริสติกินะครับหลบหกสิบเอ็ดก็ยังน้อยไปนะต้านเยอะไปหน่อย อ่าก็อาจจะไม่สมดุลหน่อยนะครับหลบต้องเยอะกว่านะอันนี้หลบสี่สิบแปดนะครับต้านเจ็ดสิบโอ้ก็ยังไม่ค่อยดีนะ ดุริยางครับหลบสี่สิบเจ็ดต้านแปดสิบโอ้เกียร์หลบผมนี่น้อยมากเลยนะไปออกต้านซะเยอะนะครับ ชิโนบุนะครับเจ็ดสิบนะครับต้านเก้าสิบแปดโอ้โหพวกนี้ต้านกันใหญ่เลยนะ คือก็ค่าเกียร์นั่นแหละง่ายๆนะอ่ามิริมนะครับหลบหกสิบเจ็ดอ่าต้านหนึ่งร้อยเจ็ดต้านเยอะนะครับอ่าตัวนี้น่าจะเต็มเปี่ยม หลบหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับต้านแปดสิบ อ่าหลบควรจะมาก่อนนะอันนี้หลบศูนย์เลยอันนี้แย่เลยนะครับต้าน skill เนี่ยแต่ไม่มีปัญหาเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราบางทีเนี่ยปล่อยมันออกมาตายด้วยนะเออโจมตี last attack นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปลุย พี วี พี กันนะครับ อ่าเจอตัวบิน อ่ะลองเล่นดูแล้วกันเจอตัวบินเนี่ยผมจะตีกับทีมที่มีตัวบินที่อาจจะยังไม่โหดมากนักนะครับ อ่ะเราเห็นแร่ไปแล้วนะครับ โอเคมาครับ อ่ะมานะครับนี่ Ranger ของผมเนี่ยก็จะปล่อยตัวได้สบายขึ้นนะครับแต่อย่างที่บอกนะว่าทีมต้องมีตัว max ครับอย่างน้อยๆเนี่ย สี่ห้า ตัวเอาเวลาแร่เราเหลือเนี่ยดูดูแร่ข้างบนนะครับ ยิ่งเวลาเราฆ่าศัตรูด้วยเนี่ยแร่ก็จะเด้งมาเห็นป่ะตัวข้างล่างเนี่ยปล่อยไม่ทันเพราะว่าไม่ max นะครับแต่ข้างบนนี่ max ใส่ตัวนะ อ่าป้อมจะแตกไหมเนี่ย เจอตัวบินยิงไม่เข้าเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวถ้าไม่ไหวนี่จะพัด ออกไปแล้วนะ อาเกียร์รถคูดา Ranger นะครับผมก็ใส่ช่วยเหลือเข้าไปนะครับในส่วนของ ตัวของอ่ะป้อมจะแตกแล้ว อ่าตัวของอาริสติกินะครับแล้วก็ มูนผีจีนไม่ใช่ดิ อ่าเจม่วงนะครับเจม่วงนะแล้วก็บราวโยมิ อ่าโอเคเห็นไหม นี่เพื่อนจะออกมาช่วยกันเยอะมาก เออเจอตัวบินไม่เจอตัวบินเนี่ยเดี๋ยวผมไปคัดทีมที่ไม่มีตัวบินดีกว่านะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะชนะได้ทั้งหมด กี่ครั้งนะครับ คนไทยไม่ตีนะครับ ตัวบินไม่ตีอ่ะผมรำคาญและตัวบิน ซึ่งอยู่แถวนี้เนี่ยตัวบินเพียบเลยนะครับตัวบินนี่มันปั่นป่วนได้ดีอยู่เหมือนกันนะ อ่ะมาเจอทีมนี้ไม่มีตัวบินนะครับโอเคตัวแม็กซ์เยอะอยู่เหมือนกัน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน เออพลาดไปตำแหน่งหนึ่งนี่แบบว่าเสียเปรียบได้เลยนะถ้าเกิดเจอทีมที่ สูสีสักนิดหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมผมจะปล่อยได้ทีเดียวเนี่ยสิบตัวทันทีเลยนะครับแล้วก็วนมาทีมแรกเนี่ยปล่อยได้อีกห้าตัวนี่มาวนมาอีกทีมนึง นี่เห็นไหมอ่าการใส่เกียร์ลดแร่เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยปล่อยตัวได้ดีขึ้นนะครับแต่อย่างที่บอกนะว่าต้องมีตัว max ก่อนไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว cooldown Ranger ไม่ทันเนี่ยมีแร่เยอะบางทีก็ไม่ดีฉะนั้นเนี่ยต้องจัดให้มันสมดุลอ่ะเราต้องดูทีมของเราด้วยนะ โอ้โหแต่ว่าเปราะบางครับ ก็จะมีข้อเสียแบบชัดเจนเลยนะ อ่ะทีมนี้ผมไม่รอดแน่นอนนะครับ อ่ะทีมผมก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้มาจาก option สี่เกียร์เจ็ดดาวเนี่ย เราก็จะเปราะบาง แพ้เขานะครับ นี่เลย อ่าฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดหนึ่งนะที่แบบว่าบางทีปล่อยตัวออกมาเยอะๆเนี่ยก็ไม่ใช่ข้อดีนะครับ ซึ่งโอ้โหฝั่งตรงข้าม ร้ายกาจมากอ่ะเดี๋ยวขอไปดูเกียร์เขาสักนิดนึงนะ อ่ะเกียร์เจ็ดดาว เยอะครับ โอ้ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะ อ่าเวลาเจอทีมที่สูสีก็จะมีผลอยู่เหมือนกันแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่นำมาใช้ในการวิเคราะห์นะครับก็คือเรื่องของบอทเพราะว่าบางทีเนี่ยบอทมันก็ อ่อนนะบางทีบอทก็แบบว่าไม่ได้โหดอะไรมากมายนะครับ อ่าวันนี้วันพุธละบอทก็จะเริ่มมีความเก่งมากขึ้นนะครับ บอทอ่าเสาร์อาทิตย์นะครับจันทร์อังคารอันนี้แบบโอ้โหบอทธรรมดามาก แต่ว่าวันพุธก็จะเริ่มเก่งขึ้นประมาณนึงแต่มันก็ไม่ใช่เก่งแบบทุกรอบนะบางรอบก็จะยังงี่เง่าเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าความแข็งแกร่งก็จะเริ่มมากขึ้นอ่าถือว่าเริ่มมีมากขึ้นนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับเราด้วยนะครับถ้าเกิดเราชนะติดต่อกันรัวๆเนี่ยเหมือนเขาแบบจะจัดนะครับทีมโหดๆบอทโหดๆเนี่ยมาให้เราเจอเยอะมากขึ้นอันนี้เห็นไหมอันนี้เริ่มจะสู้ได้ดีแล้ว ถ้าเกิดทีมเขาเนี่ยไม่ได้โหดอะไรมากมายนะครับคือเมื่อกี้เพิ่งจะแพ้มาด้วยแหละ เหมือนมันปรับระดับให้เราอัตโนมัตินะอ่ะยกเว้นว่าทีมของเราเนี่ยโหเจ๋งจริงๆนะเทคนิคดีจริงๆซึ่งบางทีเนี่ย อ่ะอย่างของผมเนี่ยบางทีมันก็ยื้อไม่ไหวนะก็ไม่รู้จะใช้เทคนิคอะไรนะมันก็ต้องพัดไปอัดป้อมนะอันนี้สบายๆเลยครับรอบนี้ อ่าเห็นความต่างๆชัดเจนเลยนะ อันนี้เราไม่กลัวครับ ให้โยมิตายครับเดี๋ยวอมตะขึ้นเองเนี่ยอมตะขึ้นเองนะเห็นนะการมีบราวโยมิมันจะเป็นข้อดีนะครับโอ้โหโดนฝั่งนั้นครับดูครับอาม่านี่ขึ้นวิญญาณกันเพียบเลยนะ สาเหตุเกิดจากเจมม่วงนั่นเองนะครับในการ เปลี่ยนร่างนะครับ อ่าเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อนะ และเดี๋ยวมาดูบทสรุปกันนะครับ อ่าตัวบิน อ่ะสองสามห้าลองดูแล้วกัน สองสามห้านี่อาจจะได้อยู่นะ มาลุยกันครับ นี่เลยครับปล่อยตัวสบายๆครับ ทั้งสิบตัวอ่า ก็ขึ้นอยู่กับลีกของเรานะบางตัวเราอยากจะเน้นถึกก็นึกถึกไปเลยนะครับคือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเรามีตัวถึกสามธาตุอ่าสมมติมีอ่าริมูรุนะครับน้ำนะครับอ่ามี ไฟ เช่น เจ้าบราวนะครับอ่าดักบราวนะครับบราวไฟนะครับ อ่าตัวอะไรเมื่อกี้น้ำไฟไม้ไม้ดุริยางก็ได้อ่าไม้ดุริยางก็ได้นะ อย่างนี้นะครับถือว่าเรามีตัวถึกของธาตุไม้สามธาตุแล้วเราจะเน้นเป็นพลังชีวิต ก็ได้นะครับแต่ควรจะมีลดแร่นะอย่างน้อยๆเนี่ยสักจุดหนึ่งอ่ะผมแนะนำว่าอย่างน้อยๆเนี่ยใส่เกียร์ลดแร่สักจุดหนึ่งก็ยังดีนะ อ่ะแต่ถ้าเกิดใส่สองจุดนะครับแบบที่ผมใส่เนี่ยแล้ว Ranger นะครับมันแบบ แอบเปราะบางไปบ้างเนี่ยบางที ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีมากนักนะครับ เราจะสู้ได้เฉพาะทีมที่แบบว่า มันมันอาจจะอ่อนกว่าเรานะ ทีมแบบเราอาจจะแบบไปชนะทางเขาพอดีอันนี้ก็จะชนะสบายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเจอทีมพอๆกันเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ไหวแล้วเพราะว่าผมเนี่ยลดความอ่อนแอของ Ranger ไปหลายตัวอยู่เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดมาจาก option สี่เกียร์เจ็ดดาวอันนี้น่าจะสบายๆอยู่เหมือนกันนะ เรามาตีกับทีมนี้โอ้โหทีมนี้เป็นทาง combo หนืดนะ หนืด หนืดหนึ่งนะครับหนืดสองหนืดสามหนืดสี่อ่ะหนืดสี่เดี๋ยวลองไปเล่นดูไอ้ตัวนี้เวลร้อยสี่สิบห้า อ่ะลุ้นกันแล้วกันว่าจะยันอยู่ไหม อ่ะเมื่อกี้แพ้ทีมเดียวนะคือแพ้ชัดเจนเลยครับเมื่อกี้โดนยิงกระจุยกระจายเลยนะทีมที่ผมแพ้ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนอกนั้นก็ ชนะได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะเน้นเนี่ยให้เพื่อนออกมาช่วยกันเยอะๆอ่ะรอบนี้ทำไมดูเหมือน ง่ายดายอย่างนี้ล่ะ เขายังไม่ทันหนืดใส่เราเลยนะ เขาไม่ได้หนืดเลยนะครับคืออย่างที่บอกครับว่าทางหนืดเนี่ย ตัว Ranger มันยังไม่โหดเท่าตัวตัดแร่นะคือตัวตัดแร่เนี่ย Ranger พื้นฐานเนี่ยมันโหดมากกว่านะครับทางตัดแร่ก็เลยจะยังใช้ค่อนข้างจะดีนะครับ แต่อย่างที่บอกเดี๋ยวถ้าอนาคตเนี่ยถ้ามีตัวทางหนืดนะครับหนืดก็คือเพิ่ม cooldown Ranger ศัตรูถ้าออกมาอีกแค่สักตัวหนึ่งผมว่าอีกแค่สักตัวหนึ่งก็พอนะคืออาม่าตอนนี้เนี่ยมันถึกมากอยู่แล้วนะครับไปดูคลิป battle กันได้นะหนึ่งต่อหนึ่งนี่แบบไม่มีใครเอามันลงนะครับ อ่ามาเป็นทีมก็จะเป็นตัวแบกทีมดีสักนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามีตัวเดียวจะชนะทุกทีมนะเพราะว่าถ้าเกิดมันโดนลุมกระทืบเนี่ยมันก็แตกได้อยู่เหมือนกันนะเอออาม่าเนี่ย บางทีอาม่าแกก็เดินไม่ไหวนะอ่ะเล่นกันอีกสักสองรอบนะครับ โอเคมีตัวบินอีกแล้วครับอ่ะแต่ว่าตัวบินเวลไม่สูง มาดูกันนะครับ นี่ครับแรกก็จะแบบว่า สบายๆเลยครับ อ่าการอัปเกรดแรกของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ อยู่แปดสิบเดี๋ยวให้ไปดูแล้วกัน คือผมก็ยังไม่ได้อัพตันนะคือตอนนี้ก็เก็บเหรียญอยู่นะครับ อ่าวันนี้วันพุธวันเหรียญนะเอาโดนหนืดแล้วเนี่ย ไอ้โดนหนืดแฮะ ทีทีเมื่อกี้ไม่ยักกระโดนครับ โอเคอ่ะตัวบินไปละ ตัวบินไปแล้วนะครับ อ่าห้าวด้วยนะเราไม่กดอมตะนะครับเพราะคิดว่าทีมนี้น่าจะพอ สู้ได้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวสู้ไม่ได้ค่อยพัดออกแล้วกันนะ สู้ได้ไหมอ่าเพราะว่าผมยังปล่อยตัวได้อยู่นะครับ เหมือนทางหนืดของเขาจะตายหมดแล้ว เอ้ยเมื่อกี้ผมไปโดนหนืดอะไรนะจริงๆมันเป็น โอ้ป้อมจะแตกแล้วครับ โอเคอ่ะผมใช้แค่ไอเทมเดียว พอไหมเนี่ย ห้าวอีกแล้วครับเรา ห้าวเองนะ เอออันนี้บางทีก็อย่าห้าวมากนะครับ อ่ะยี่สิบเปอร์ป้อมเป็นไงบ้าง ยี่สิบเปอร์ ดูดีๆนะโอเคตัวบินตายแล้วเอออมตะมีไม่กดด้วยนะ อันนี้เรียกได้ว่าโรคจิตนะครับ ชอบเห็น Ranger ศัตรูเนี่ยลงไปนอนแด ลงไปนอนดิ้นนะครับนอนแดดิ้นกันต่อหน้าต่อตานะครับนี่แบบนี้เลย โอเค ไม่แนะนำนะไม่แนะนำนะเออผมนี่แบบว่าบางทีโรคจิตนะครับแบบแพ้ก็แพ้ไปเราอยากจะรู้ว่าเราจะยื้อได้แค่ไหนนะครับ นี่เลยครับ ก็สรุปมันก็ได้อยู่นะยกเว้นแบบเจอทีมที่มันแบบว่าเฮ้ยแข็งจริงๆแฮะแบบนี้ก็เรียกได้ว่า มันมันก็ชดเชยกันไปนะครับ คนไทยขอข้ามนะครับ โอเคมาตีกับทีมนี้ครับเป็นทีมสุดท้ายนะครับ อ่ะจัดตัวภาคพื้น full team เลยนะครับ รอบสุดท้ายผลจะออกมาเป็นยังไงบ้างอ่า ของผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะคัดทีมที่แบบเจอตัวแบบนี้เราจะไม่ชอบนะครับอ่าตัวแบบนี้ max มาเยอะๆเนี่ยเพราะว่าเราไม่เห็นเกียร์เขาอยู่แล้วนะเราก็จะวัดใจดูว่า อ่ามันจะเป็นยังไงนะครับคือผมก็จะคัดทีมที่แบบว่าเฮ้ยเจอตัวแบบนี้น่าจะสู้ได้แต่บางตัวแบบว่าเฮ้ยสู้ไม่ได้แน่ๆนะ อันนี้โดนหนืดอะไรแร่ที่แบบผมเต็มตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราฆ่าศัตรูได้อารอบนี้ขอใช้ไอเทมตามปกติแล้วกันนะ นี่ครับตัวป่วนเปลี่ยนร่างนะครับมีเอาไว้ดีแต่เราต้องฆ่าเขาให้ตายด้วยนะถ้าฆ่าไม่ตายนี่ก็ ไม่มีประโยชน์นะครับแป๊บเดียวเขาฟื้นขึ้นมาก็มามาฆ่าเราต่อนะ ผมว่าโดนหนืดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เขามีโอเคเห็นละโยมินะครับโยมินะครับตัวโคนี่บวยนะครับแล้วก็โคนี่กองเชียร์ ซึ่งอย่างที่บอกโคนี่บวยกับโคนี่กองเชียร์เนี่ยมันเป็นตัวทางเปราะสักนิดหนึ่งนะ ซึ่งบางทีมันก็หนืดได้ ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ถ้าเราตีเขาแตกก็จบนะครับ อ่ะกด auto เลยดีกว่าโอเควันนี้นะครับผมมาให้บทสรุปประมาณนี้นะครับว่า Ranger เนี่ยควรจะมีลดแร่นะอย่างน้อยๆตัวละหนึ่งจุดเนี่ยจะดีนะครับยกเว้นว่าบางตัวที่แบบว่าแร่เดิมมันอาจจะน้อยอยู่แล้วนะครับถ้าตัวเดิมแร่น้อยอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องใส่เพิ่มก็ได้นะก็อาจจะใส่เกียร์พลังชีวิตไปเลยครับแต่บางตัวเนี่ยแร่มันเยอะมากครับควรจะมีสักหนึ่งจุดนะครับอ่าอย่างน้อยเนี่ยก็เป็น รองเท้านะครับผมเน้นที่รองเท้าเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย มันก็มีต้าน skill นะอ่าถ้าเกิดเราไปใช้เป็นเข็มขัด อมตะ อันนี้มันจะไม่มีอะไรเลยนะครับเข็มขัดอมตะเนี่ยใส่เนี่ยลดแร่ได้เยอะก็จริงนะแต่ Ranger ก็จับเปราะไปเลยนะครับ ยกเว้นว่าเรามีเกียร์ป้องกันนะที่แบบว่าพลังชีวิตหลบ skill ต้าน skill เยอะมากพอแล้วเนี่ยอันนี้ก็ได้อยู่ก็นำเข็มขัดอมตะเนี่ยมาใส่ลดแร่ก็ได้ แต่ว่าเกียร์ช่องกลางต้องดีจริงๆนะให้มันแบบว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมีหลบ skill ต้าน skill หลบ skill นี่เอาสักแปดสิบก็ยังดีนะครับถ้าเก้าสิบนี่จะดีมากเก้าสิบห้านี่จะจำเลยนะต้าน skill ให้มีสักนิดนึงนะครับมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยก็จะดีนะครับถ้าไปดูบน top top เนี่ยโอ้โหเขาใส่แบบ อ่าหลบ skill ต้าน skill นี่เกินเก้าสิบห้ากันหมดเลยนะ Ranger ก็จะแบบยืนได้นานมากๆนะครับเอาวันนี้บทสรุปประมาณนี้ก็คือลดแร่บ้างสักนิดนึงก็จะดีนะครับบางทีเนี่ยลีกเรายังไม่สูงมากที่จะต้องเน้นลดแร่เยอะๆนะครับแต่วันนี้มาเล่นให้ดูแล้วนะว่าบนลีก Master สามนะครับในวันพุธเนี่ยนี่เลยเรา combo ลดแร่กันสองชิ้นเนี่ยก็ก็สู้ได้นะแพ้แค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับอาจากนั้นเนี่ยก็เลือกนะครับแบ่งๆกันไปให้มันถั่วเฉลี่ยนะให้มีลดแร่บ้างนะครับให้มีพลังชีวิตด้วยแล้วก็ตามด้วยหลบ skill ต้าน skill จะดีที่สุดนะครับเอาวันนี้ก็มาทดสอบนะครับกันประมาณนี้แล้วกันนะเอาวันนี้ก็ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ